สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ พวกผมจากฟอร์ดพัฒนาการนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์ก็คือเป็นวันหยุดของพวกเรานะครับ แต่ว่าเราก็มาทำงาน ทีนี้เราจะพามาดูรถเซลล์ที่ขายรถให้กับลูกค้ากันนะครับ ว่าพวกเราอะใช้รถรุ่นอะไรใช้แบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ ก็คือเอาคันแรกเป็นรถพี่โจ้ก่อนดีกว่า
ครับยินดีครับ
ไปพี่โจ้พาไปดูรถของพี่หน่อยว่าใช้รุ่นไหน
ได้เลยครับ ครับผม ของผมที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นรุ่น Everest นะครับ ปี 2017 ครับผมใช้มาแล้วประมาณ 4 ปีกว่า
4 ปีอ่ะพี่เอ้ยพี่หนุ่ยมันต้องใกล้ๆหน่อยนะเพราะเสียงมันจะไม่ได้ยินอ่ะ
ครับผม ผมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ maintenance แล้วก็คือเข้าตามระยะตามศูนย์อยู่ตลอดครับผม
โอ้น่าจะไม่ได้ทำเลยแหละเพราะยางยังไม่เปลี่ยนเลย
เพราะตอนเนี้ย
ตั้งแต่ซื้อมานี่เปลี่ยนยังเนี่ย
ยังครับ ใช้มาทั้งหมดก็คือร่วม 4 ปีกว่าเนี่ยก็คือว่าวิ่งประมาณ170,000แล้วครับแทบอย่างเรื่องของเครื่องเรื่องของเกียร์มันก็ยังดีอยู่ครับแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยครับ
ขอดูภายในหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
ไปไปลองดูว่ารถ
แม่งวิ่งเยอะกว่าผมเลยเว้ย
ใช้170,000จริงเปล่าไม่รู้โกหกเปล่า
อ้าวอันนี้เราพิสูจน์ให้ได้ครับ
โม้เปล่าไม่รู้
อาจจะรกหน่อยนะครับ เป็นรถผู้ชายโสดก็อย่างเงี้ยแหละ
มาบอก
โสดจริงเปล่าไม่รู้
ร้อนนะของผมวิ่งนะ
เนี่ยครับ
เอาเข้าไปดูให้หน่อยพี่หน่อยว่า170,000จริงปะไหนมาดูตรงไหนอะ
นั่นแหละครับหลักใหม่ๆอยู่นี่
อยู่ตรงไหน
เนี่ยครับเห็นยังครับ 170,000 เห็นไหมครับ
อ๋อเออ170,000 170,000 โอ้จริงจริงจริง ดูแล้วอันนี้พี่โจแต่งอะไรบ้างไหมเนี่ยรถอะ
แทบจะไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ก็คือรถแบบเดิมๆเลย เพราะว่าเราเชื่อมั่นในเรื่องของ body รถ แล้วก็ในส่วนเรื่องของผมกลัวเรื่องของการ warranty ด้วยครับ ถ้าสมมุติว่าถ้ามีการแต่งเติมเลยพวกเนี้ยไอตัว warranty แต่ละชิ้นอ่ะมันก็จะ
อืม
หมดไปแล้วก็มันจะไม่มีการคุ้มครองในตรงนี้ด้วย
อ๋อก็คือง่ายๆว่ารถพี่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับผม มันสวยอยู่แล้วใช่ครับจริงๆก็มันสวยอยู่แล้วเพราะพี่
อ๋อ อ่ะแล้ว คือเหตุผลที่ไม่แต่งนี่คือกลัวเรื่อง
ครับ
warranty อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพี่ไม่ใช่เป็นคนแบบว่าเหมือนกับว่าพี่รักเดียวใจเดียวครับ ถ้าได้แบบไหนมาพี่ก็จะ
เอาแบบนั้น
มั่นคงกับของมันอยู่แล้ว
อ๋อเออดีดีดีอย่างนี้นี่ใครได้เป็นเมียนี่โชคดีนะ
ครับผม ครับ เป็นผัวครับพี่ <laughs> เป็นสามีครับผม
เอาเวรกรรม อ่ะงั้นไป
ครับโอเคครับไปคันต่อไปเลยครับ
พี่ต้า เดี๋ยวดูเซลล์ต้าเรา
อ๋อโอเค
top sales เราอะ
สวัสดีครับผมก็ของผมก็คือจะเป็นที่ใช้มาเลยนะก็คือเป็นHonda City
อ๋อใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็จะเป็น ใช้มาประมาณ5 ปีแล้วครับผม
5 ปีโอ้นานนะ 5 ปีก็พอๆพี่โจเลย
ใช่ห้าปี 5 ปีนั้นตั้งแต่สมัยใช่สมัยเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มาแต่ไมล์ก็จะน้อยกว่าเขาหน่อยเพราะเขารถวิ่งทางไกลประมาณ140,000
อ๋อ กี่โลแล้วของพี่ 140,000เหรอ140,000 ก็ไม่น้อยนะก็ยังถือว่าเยอะนะเอาจริงๆ 170,000
ประมาณ แกเท่าไหร่นะแกเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่นะ เออ
ของพี่140,000
แล้วแก30,000
ไม่แต่ว่ารถอันเนี้ยประมาณ500,000อ่ะ600,000อันนั้นอ่ะล้านสาม
เออ
แต่นี่ใช้มา170,000แล้ว
เออเอ้ย170,000บ้า 140,000เออ
โอ้ เอ้ย140,000 โอ้ก็คุ้มแล้ว
ก็คุ้มแล้วคุ้มแล้วนะครับผม
<laughs> ก็ถือว่าคุ้มแล้วประหยัดน้ำมันกว่าด้วย
อ๋อ
ถ้าเอาตามจริงแล้ว
ใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้วิ่งอะไรมากมาย
แล้วรถพี่ทำอะไรบ้างอะ
ใช้เที่ยวมากกว่า
รถพี่ทำอะไรบ้าง
มีแค่ไม่มีเลยเดิมๆมีแค่เปลี่ยนเสาอากาศอย่างเดียวแค่นั้นเอง
เป็น shark fin แล้วก็ติดคิ้วกันศาสตร์
เป็นใช่ครับผม ใช่แล้วก็ถ้าอะไรมันพังมันก็ซ่อมแซมเรื่องปกติผมก็อาจจะไม่ได้เป็นคน
อืม
รักรถมากเท่าไหร่ก็อาจจะเห็นมีริ้วรอยบ้างอะไรบ้าง
ขอดูภายในได้ไหมพี่ตา
พอดูจะมาได้ครับผมข้างในก็โอเคอ่ะมาดู
โอเคเปิดเลย
ระวังเสื้อกางเกงรองเท้า
อ๋อ
เก็บรองเท้ายังรองเท้า
อันนี้ดูได้
อันนี้พี่ใช้เป็นรุ่นไหนอะรุ่นใหญ่
ก็ จำไม่ได้เลยนานแล้วเนี่ย
บอกเป็นตัวเริ่มต้น
เป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ manual นะผมชอบเป็นแบบในเรื่องของการออกตัว
อ๋อก็คือง่ายๆว่าพี่เป็นคนงก ซื้อเกียร์ manual อะเอาตรง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นพ่อซื้อให้เขาไหวอะไรก็เอาวันนั้น
ๆอ๋อ อ๋อ
เอามาใช้งานก่อน
เน้นประหยัดอันนี้ก็คือรถพี่ตา
แต่ประหยัดน้ำมันนะรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันอยู่
ประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนด้วยนะ
ใช่ทน
ไม่มีปัญหาเลยนะ
ไม่มีตั้งแต่ซื้อมาของอันเนี้ย
อืม อืม
ไม่มีปัญหาเลยไม่เคยเลยก็แค่เปลี่ยนทั่วไปน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรเงี้ยมีเปลี่ยนแบตบ้างเพราะว่าล่าสุดก็คือมันใช้มานานแล้วเนาะแต่เรื่อง
อืม อ๋อ อ๋อ แต่สรุปก็คือเดิมๆเลยไม่ทำอะไรเลย
เดิมเดิมเดิมๆเลยเดิมๆเลยไม่แต่งเลยแล้วก็
ไม่แต่งอะไรเลย แล้วนี่จะเปลี่ยนบ้างไหมเนี่ยเพราะมันก็เก่าแล้วนะมันก็ผ่อนหมดแล้วด้วย
ในอนาคตอีกประมาณสักปีหนึ่งปีหนึ่งไม่เกินเนี้ยนะถ้าเก็บตังค์อยู่ช่วงนึงก็อาจจะดูเป็นในรถของรถ
อ่า อืม
engine หรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ
รถ aging คือ
รถที่เป็นว่าเอางี้แล้วกันก็คือเป็นเหมือนพวกรถเขาเรียกว่ารถ test drive หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่ได้มีการแบบว่าโอเค ทดลองมาแล้วหรืออะไรมาบ้าง
อันนี้คือความเห็นจริงๆนะที่พี่จะเปลี่ยนรถจริงๆนะไม่
จริงๆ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 อาจจะจริงๆอาจจะจริงๆแต่รุ่นไหนก็ต้องดูไปก่อนนะเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีเจาะจงโดยเฉพาะแต่อาจจะ
ได้แบบไอ้นี่นะ อ๋อ
อย่าง
เป็นอย่างนั้น
ฟิลเคยอยากลองพวกกระบะอะไรพวกนี้ไหมครับเห็น
เออเพราะเราก็
ใช้แต่รถเก๋ง
ก็มีนะ
เป็นเซลล์กระบะเลยขายฟอร์ดอยู่ไง
อ๋อแต่คือเบื้องต้นก็คือได้ขับมาบ้างเพราะว่าของพี่ชายก็คือเขาเป็นกระบะวีโก้
อ๋อ
แต่ลองนั่งแล้ว
แล้วไลฟ์สไตล์ใช่ชอบไหม
ก็ขับได้แต่มามันนุ่มไม่เท่าของฟอร์ด
อ๋อ
ใช่ของฟอร์ดช่วงล่างดีกว่า
โอ้อวยเต็มที่
อันนี้พูดจริงๆนะอันนี้พูดจากใจเลยเพราะว่าเราขับมาสามแบรนด์แล้วไงโตโยต้าฟอร์ดฮอนด้า
อ๋อ อ่ะสรุป
มีนิสสันอีกนะแต่แหมไม่อยากพูด
อืมอืม อ่ะแล้วเราสรุปแล้วคิดว่าถ้าเปลี่ยนจะเปลี่ยนปีหน้า
ภายในปีหน้าตั้งเป้าไว้ก็
อ่า แล้วจะเปลี่ยนเป็นรถประเภทไหน
เอา
ซื้อแบบไหนดีกว่าอ่ะอยากรู้ความเห็นของคนที่ขี้งกที่สุดในโชว์รูม
โอ้โห ก็เอาถ้าเอาแบบว่าเหนียวเหนียวนะเอาถ้าเหนียวเหนียวนะดูเป็นรถ
เอารุ่นไหน เอารถประเภทไหนก่อนอ่า อ่าอ่า
engine แล้วก็ไมล์น้อยเอาไมล์ให้มันน้อยที่สุดอะรุ่นไหนก็ตามนั้น
อ๋อ อ่าแล้วทีนี้รุ่นพอมีในใจบ้างไหมว่าจะเป็นรุ่นไหน
เอาจริงๆส่วนตัวนะถ้าได้มาทำเอาจริงๆอะชอบ
อ่า
Wildtrak อันนี้จากใจเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกว่า
อ๋อไวแท็ก อ๋อ
มันเป็นเครื่องคือ port มาจากSUV เนาะเหมือนเอเวอเรสต์แต่
อ่าเครื่อง 2.0
ใช่แต่คือมัน
warranty ก็เยอะด้วย
เบากว่าเครื่องเบากว่าเวลาออกตัวเวลาเงี้ยมันจะไม่ตื้อเท่าเอเวอเรสต์
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่ามันลุยมันอะไรไม่ต้องมานั่งห่วงมาก
เอาแล้วคำว่าคือ aging เนี่ยคือมันก็ต้องเป็นรถที่ตกรุ่นไปปีหนึ่งด้วย
ไม่ได้ซีเรียส
แล้วพี่อ๋อไม่ไม่
เราสามารถแต่งได้ถ้าจะเอาจริงๆ
อ๋อแต่ว่าคือเน้นส่วนลดเงินดาวเอาน้อยเอาคุ้มไว้ก่อน
ปรับนู่นปรับนี่ ใช่เพราะว่าเราจะเก็บเงินแต่งงานอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอดอ่ะไปต่อไปรถนี่เลยฮะเฮียแตมพี่สแตมอัน
แต่งแล้ว
ครับ
นี้เป็นพี่ชายไม่เอ้ยเดี๋ยวกูไปตัดเนี่ย เอามารถพี่แตมรถพี่แตมเซล
สงสัยจะไม่ใช่เรื่องดี
ของเรา อันนี้ก็เป็น Product Specialist ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูรถพี่แตมกันดีกว่าคันนี้
อ่า
อันนี้ก็คือเพิ่งซื้อเลยนะ
เพิ่งซื้อครับ
เพิ่งซื้อเลย อันนี้ซื้อจริงๆนะไม่ได้โกหกนะ
ซื้อครับ
เป็นรุ่นอะไรอ่ะพี่แตม
เป็นรุ่น Wildtrak ครับเป็นรุ่น Wildtrak ขับสอง
นี่เขาใช้
อ่า
Wildtrak เลย
ก็
ขับสองด้วย
ได้เครื่องยนต์ที่เล็กแล้วก็
ไอตัวนี้มันคือเครื่อง
โอ้ยสุ่มเยอะไป
<laughs> อันนี้มันคือเครื่อง 2.2 หรือ
2.2 2.0
อ๋อ ก็คือเครื่องตัวใหม่
2.0
อ๋อ แต่ว่าอันนี้มันโฉมเก่านี่ เพราะว่าล้อมันไม่ใช่ดำอ่ะ
ไม่
มันโฉมเก่า แล้วก็มันไม่มีค่าส้มด้วย
ใช่โฉมเก่า ใช่เป็นรถปี 2020
อ้าว แล้วทำไมไม่ซื้อ 2021
พี่มองว่า รถอะภายนอกอะ
อืม
เออคือมันสวยอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะรุ่น P6 เนี่ยมันมีมานานแล้วใช่ไหมแต่โฉมปี
อ่า
2020 ปี 2021 ต่างกันไม่มากเพราะฉะนั้นพี่ไม่ซีเรียส
อ๋อ มันต่างกันไม่เยอะเราก็ไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสใช่แล้ว ได้เกียร์10 speed ได้เครื่องยนต์
อืม
2,000
อ๋อ พี่หนุ่ยมาหน้าพี่แต้มก็ได้
เพราะฉะนั้น เรื่องของ การใช้งาน
อืม
เหมือนกับปี 2021 เลย
อืม มันก็เหมือนกันเพราะผมก็รู้อยู่มันก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
มันไม่ได้ต่างอะไรกัน มันต่างกันแค่
ใช่
ลายของล้อสีของล้อแล้วก็มีค่าส้มที่ตัว
ลายล้อใช่
roll bar ตัวนี้
ใช่กระจังหน้าอะไรเงี้ย
แล้วก็ราคาดำกระจังหน้า
ไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าฟอร์ดเนี่ยเขาออกรูปแบบมาสวยอยู่แล้ว
อืมอืม
ไม่ซีเรียสเลย
แล้วขอถามหน่อยได้ไหมว่าซื้อรถโฉมเก่าอ่ะ
อ่า
ได้ส่วนลดเยอะกว่าโฉมใหม่
อ่ะบอกเลยว่าได้ส่วนลดเยอะกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเอาง่ายๆเนาะ
อืม รถใหม่มีประมาณ 50,000เพราะถ้าดอกเบี้ยตัวเดียวกับพี่อ่ะ
รถใหม่ ใช่
ส่วนลดมีประมาณ50,000
50,000
เพราะว่าเป็นดอกเบี้ยถูกด้วย
ใช่แต่ถ้าเป็นรถ aging หรือว่ารถค้างปีเนี่ย ดอกเบี้ย
เฮ้ยแต่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกส่วนลดแบบเต็มๆก็ได้เอาประมาณก็ได้
เอ้ยไม่ใช่ดอกเบี้ย อ่าประมาณเกือบแสนนะ
อ๋อโอเคพอละเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันดีกว่าเดี๋ยว
อ่าได้เกือบแสนนะอ่า
<laughs> แล้วตอนนี้มันยังมีอยู่ป่ะพี่เอจิน
มีอยู่ครับมีอยู่
อ๋อ
รถ aging ก็ยังมีอยู่
นี่อันนี้ไม่ได้โกหกนะพี่แตมช่วยยืนยันให้หน่อยว่าเนี่ยพี่ซื้อจริงๆรถพี่จริงๆอืม
ใช่ครับอันนี้ก็ซื้อจริงๆป้ายแดงอยู่เลย
อืม
นะครับเพราะว่าที่นี่มีรถ aging มีรถ normal ปกติถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องของ
อ่า โฉม
โฉมรูปลักษณ์
อ่า เราว่าได้ราคาที่โอเคแน่นอน
ได้ราคาที่จูใจนะ
เอ้ยแล้วอันนี้ warranty เหลือกี่ปีอ่ะ
warranty เหมือนเดิมครับ
ก็คือ
warranty เหมือนเดิมคือ3 ปีแสนโลเหมือนเดิม
เอ้ย ไม่ใช่10เหรอรุ่นนี้
แต่ได้เพิ่มไง
อ๋อ
ได้เพิ่มคือได้
อ่า
warranty
อ่า
ตัวรถตัวถัง3 ปีแสนโล
อ่าอ่า
แล้วก็ได้เพิ่มอีกเรื่องของระบบช่วงล่างระบบส่งกำลังอีก 10 ปีหรือ150,000
อ๋อ เฮ้ยอันนี้มันก็คือเหมือนรถใหม่เลยนะ
ใช่ก็เหมือนรถใหม่
ถ้า
แต่ได้ส่วนลดเยอะ
โอ้โห
เออ
โคตรงกเลย
เราอยู่ในวงการเราอยู่ในวงการเซลล์อะ
อ่าอ่าอ่า
ทุกอย่างนะ
อืมอืม
มันก็ต้องคุ้ม
เราก็รู้อยู่ว่ามันก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วคำถามสุดท้ายแล้วคือ พี่ไม่แต่งเลยเหรอเพราะว่าจริงๆพี่ก็เป็นเซลล์มานานแล้วคือพี่จะแต่งอะไรก็ได้และ
อืม หยิบจับได้ง่ายอยู่แล้วอ่า
เออคือจะเอาของแต่งเนี่ยคือเดินเข้าไปหยิบมาใส่แล้วยังไม่ต้องจ่ายตังค์ยังทำได้เลย
ก็ได้
แต่ว่ามันเดิมๆเลยไม่แต่งเลย
พี่มองว่า
อืม
พี่ไม่ใช่เป็นสาย
อยากรู้เหตุผลส่วนตัวอืม
พี่ไม่ใช่สายลุย
อ๋อ
ใช้อยู่ในกรุงเทพออกต่างจังหวัดบ้างแต่ไม่ใช่ว่าขึ้นเขาแบบเละแบบลุยโคลนอะไรแบบนั้นไม่ใช่
อ๋อก็คือไลฟ์สไตล์ส่วนใหญ่เป็นแบบ
เดิมๆขับในกรุงเทพเราก็อยากเก็บ
อ๋อก็คือขับในกรุงเทพ แต่ว่าแม็กส่วนใหญ่ถ้าแต่งที่เราแต่งกันหรือว่าเพื่อนๆใช้กันอ่ะก็คือเป็นยาง
อืม อืม
AT
ใช่
เป็นแม็ก
เป็นแม็กใช่ก็เปลี่ยนแม็ก
แต่ว่าอันนี้ชอบเดิมๆยางเรียบ
ชอบเดิมๆได้ยาง ยางเรียบใช่รูดรีดน้ำได้ดี
อ๋อ
อยู่แล้วใช่
เอาแล้วพวกกระจังหน้าไอเนี้ยไอ F150 อะไรที่แต่งเนี่ย
ไม่ใส่พี่ไม่ชอบเป็น
ทำไมอ่ะ
พี่เป็นคนชอบของเดิมๆนะไม่ชอบ
อืม
ไม่ชอบแบบซ้ำใครอ่ะ
อ๋อ
ไม่ชอบซ้ำใครปกติแล้วทั่วไปเขาก็ออกรถแต่งเต็มอะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่า
ก็คืออยู่ดุลพินิจหรือว่าความต้องการของทางลูกค้าอยู่แล้วแต่ความต้องการของผมมันก็คือ
อ่าอ่า เออเพราะว่าจริงๆพี่ก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งเพราะว่าพี่ก็ซื้อรถกับเรา
เดิมๆอืม ใช่
ก็อันนี้คือในความเห็นส่วนตัวของพี่ก็คือไม่อยากให้มันเหมือนใคร
ใช่ไม่อยากให้เหมือนใครเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา
อ๋อ อืมอืม
อ่าเดิมๆสวย
แล้วสกูปอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ใส่ไปบางทีเปิดขึ้นมา
อ๋อ
บางทีพอนานๆไปสีมันซีด
เอาเออว่ะเพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ใช่ไหมมันไม่ใช่เหล็กแบบนี้
ถูกไหม ใช่ ใช่
เฮ้ยอันนี้เป็นความรู้นะผมก็เพิ่งรู้เพราะว่าจำได้ว่ามันเป็นไฟเบอร์อ่ะมันเป็น
อ่า เพราะว่า
ABS ก็คือมันจะอ่อนๆแล้วก็สีมันน่าจะ
สีมันจางสีมันซีด
อ่า
สวัสดีครับ
แน่นอน
ไปงั้นเดี๋ยวไปดูรถผมกัน โอเคเอ้ยเดี๋ยวไปดูรถพี่หนุ่ยกันก่อนดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่หนุ่ยติดสายอยู่
อ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูรถโจมั่งโจใช้รถอะไรนะยี่ห้ออะไร
นี่ผมเอง
เออโจ
ถึงตาผมละ โอเคโอเคนี่เนี่ยคือรถผมนี่เรื่องจริงนะเนี่ยรถผม
เป็นไง นี่มึงเป็นเซลล์
เออเป็นเซลล์ขายรถแต่ขับเนี่ย
ขายรถ
มอไซค์
ขับมอไซค์
ใช่ผมขับมอไซค์นี่เรื่องจริงนะเนี่ยรถผมเลย
มีแผนที่เปลี่ยนรถไหมเนี่ย
มีครับก็คือเดี๋ยวผมบอกก่อนผมใช้
มี
Yamaha TTX อันเนี้ยซื้อมือสองมา
อืม เอาจริงเหรอ
ซื้อใช่ซื้อ15,000มือสอง
ทำไมคุ้มเลยวะ
ใช่แต่ว่าก็ใช้มานานแล้ว
ใช้ไม่ใช้คุ้มเลยนะ
อืมใช่ใช่
เออสีเสือซีดเลยนะ
อืมใช่ก็ใช้มานานอยู่แล้วก็
อ่า
คือจริงๆแต่ก่อนก็ใช้กระบะไททัน
อ่า
แต่ว่าขายไปแล้วแต่ว่ากระบะไททันของผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปมาให้ดูก็คือ
อ่าฮะ
ก็เดิมๆนะ
อ่าไม่ได้แต่ง
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่แค่เคลือบแก้วจากศูนย์ของเราเลย
อ่าอ่าอ่า
ก็เคลือบแก้วเซรามิกจ่ายไป3,000เพราะว่าเอ้ยไม่น่าบอกราคาเลย เออแต่ไม่เป็นไร
ขนาดนี้อ่าอ่า
ไม่มันเป็นเคลือบแก้วแบบเกรดล่างๆแต่ว่าก็เนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปรถให้ดูแล้วก็
อ่าอ่า อ่า
ขายไปแล้วเรียบร้อยก็คือเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วมีแผนที่จะเปลี่ยนรถไหม
ก็มี
อัปเกรดจากมอไซค์ขึ้นเป็นรถ
มีแน่นอนพี่แตม
กระบะ SUV อะไรเงี้ยเออ
ใช่ใช่ก็คืออย่างนี้คือตอนเนี้ยผมใช้อันนี้ไปก่อนเพราะว่าผมเพิ่งขายไททันไปเพราะว่าช่วงโควิดเราก็ผ่อนไม่ไหวด้วยก็เลยปล่อยไปแต่จริงๆอ่ะมีตังค์นะแต่ว่า
อ่า อ๋อ อ่า
ยังรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวประมาณช่วงมกรากุมภาก็จะซื้อละ
อืม อืม อืมก็คิดว่าเป็นรุ่นไหนมันตอบโจทย์กับโจมากที่สุดเออ
เป็นรถ test Wildtrak
รถ test ทำไมอ่ะ
นี่เรื่องจริงนะ
ทำไมถึงเป็นรถ test
เนี่ยคันเนี้ย Wildtrak เนี่ยเล็งอยู่เนี่ยคันเนี้ยเลยสีบอลเงิน
ผมจะบอกงี้
เนี่ยผมเอาแน่คันเนี้ย
ก่อนที่ผมจะซื้อคันดำเนี่ย
อ่า
ผมท้วงกับโจก่อนนะ
อ่าอ่า
ว่าเฮ้ย ผมจะเอาคันดำโจบอกว่าเอ้า พี่เอาคันดำแล้วโจเออไม่เอาคันนี้ล่ะ
ไม่เอา คันนั้นอะคุ้มเพราะว่ามันเป็น
อ่า
รุ่นขับสองด้วย
อ่
แต่
ออโต้ขับส
า
ทีนี้เวลาตัดขายเวลาขายเนี่ยตอนนั้นต้องรอแต่ผมคือต้องใช้รถ
องมันกำลังดี มันต้องรอ อ๋อ
เลยต้องเอาคันดำไปก่อน
เออก็เสร็จดิพี่ไม่เอาผมก็เอา
ถามว่า
<laughs> ผมก็เลยจะเอาคันนั้นไง
อ่า อ่าใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงครับ
เออเออ จริงจริงสาบานเลยเดี๋ยวลูกค้าก็เห็นถ้าช่วงมีนาผมก็น่าจะขับละคันเนี้ย
อ่าแล้วทำไมถึงเอารถ test drive
มันก็เหมือนรถใหม่อะ <laughs> เอาจริงๆไม่ได้ต่างกันก็แค่มีคนมาเปิดแล้วก็
อ่า
test บ้างแต่ว่า
อ่า
เงินดาวอะไรเงี้ยมันก็ได้รถเยอะกว่ากัน <laughs> เยอะอยู่
งกเหมือนกัน <laughs> งกเหมือนกัน
<laughs> ก็คือดาว20%อะถ้าดอกเบี้ยต่ำนะรถใหม่ก็ใช้เงินเป็นแสนอยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยก็หลักหมื่นอะ
อ่า ใช่ไหม คุ้มนะ
ใช่
ส่วนลดเท่าไหร่อ่ะจากรถปกติที่รถทั่วไปเลยถ้า
อืม
โอ้
รถออกใหม่อ่ะ
เท่าหนึ่งนะเท่าตัวเลยอะ
ใช่ใช่
ประมาณเท่า
เยอะนะ
ก็ต่างกันเยอะอะเยอะมากอะแต่ถามว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะมีขายเป็นจำนวนมากไงคือมันก็มีแค่คันเดียวแล้วสีก็เลือกไม่ได้
ตัว เท่าตัวเท่า สีก็เลือกไม่ได้สีก็เลือกไม่ได้แบบก็เลือกไม่ได้
ใช่แบบก็เลือกไม่ได้แล้วก็มันก็ต้องขายตามสภาพก็คือสภาพมันก็
ยางด้วยยางเรื่องยาง
มันยางมันก็เคยถูกใช้งานไป
ซีเรียสไหมล่ะซีเรียสไหมล่ะไม่ 2,000อ่ะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่เฉยๆมากเลยเพราะว่าเราไปใช้ยังไงมันก็เกินและอีกอย่างหนึ่งคือ
เออ อ่า
ที่ศูนย์ของรถยนต์นะจริงๆก็ทุกศูนย์แหละเขาก็ดูแลรถ
อ่า
test ดีอยู่แล้วแต่ศูนย์ของเราอ่ะคือผมก็ดูแลเองพี่ๆเขาก็ดูแลเองเพราะว่าเราเป็นเซลล์ก็รับผิดชอบรถ
อ่า อ่า
test อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ก็เราก็เห็นอยู่ศูนย์ผมก็จอด
เห็นทั่วไปอยู่แล้วว่าใครใช้มั่งอ่า
เออคือมันก็จอดในร่มเออแล้วก็มันไม่ได้ใช้ไปไหนอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นผมอาจจะเอาคันนั้น <laughs> ผมเปลี่ยนแน่พี่แตมแต่ตอนเนี้ยก็คือใช้คันนี้
อ่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
โอเค อ่ะ เดือนมีนา
เดือนมีนาอีกทีหนึ่งเพราะว่าไงโจท้วงกับผม
ใช่ใช่ว่า
ตั้งแต่คันดำละ
ใช่แย่งกันแย่งกัน
อ่าแย่งกันอยู่
ใช่ใช่
รถเอ็นจิน
ไม่ถ้าเกิดว่าผมซื้อทันนะก็คือหมายถึงถ้าผมจัดไฟแนนซ์ทัน
อ่า อ่า
คนแรกแล้วก็ ผมก็ออกรถได้แต่ถ้าเกิดว่าถึงวันที่เขาเปิดให้ขายแล้วมีคนมีลูกค้ามาจองก่อนแล้วก็จัดไฟแนนซ์ก่อนมันก็ต้องเป็นตามกติกา
อ่า ก็เอาไปก่อน ไม่ซีเรียส ค่อยไปเอาเอ็กเอาพัด ค่อยเอา XL พัด
XL พัดมันเกียร์กระปุกอะดิอยากได้ออโต้ใช่ใช่
อ๋อไม่ถนัด เออ อ่า
ก็
แต่รถเยอะนะรถ demo เราอะ
อืมอืม
รถทดลองขับนะครับไม่ได้เยอะ
แต่ตอนนี้ไม่มีขายแล้วเพราะว่าคันสุดท้ายลูกค้าพี่ต้าจองไป
อ่า อ่าเรียบร้อย
Wildtrak สีขาว
เอเวอเรสต์อ่ะ
แต่ว่าไอ้พวกนี้มันยังไม่ถึงคิวไง
อ๋อยังไม่ถึงเวลา
ใช่ใช่
มันยังไม่ถึงเวลาการขายเพราะว่ารถ demo หรือว่ารถทดลองขับอ่ะมันต้อง 6 เดือนไปก่อน
อืม อืมอืม
เลย 6 เดือนไปก่อนเพราะฉะนั้นยังไงก็ได้รถใหม่ด้วย
อืม
สภาพก็ไม่ได้แย่เลยสภาพก็มือหนึ่ง
ใช่แต่ว่ามันผ่านการใช้งานมาก็คือหมายถึงผ่านคนนั่งคนเปิดมันไม่สดอ่ะ
ใช่ ใช่ เออมันไม่สดต้องเปิดซิง มันต้องเปิดซิง
<laughs> แต่จริงๆมันมีอีกทริคนึงเอ้ยแต่ว่าลูกค้าก็ไม่อยากให้มาเฝ้ารอรถพวกนี้นะเพราะว่ามันไม่ได้ว่ามีเยอะมันมีแค่คันเดียวไอ้
เอาแค่ 1010เนี่ยมีสูงสุด
สามคัน
คือสามคัน
อ่า
แล้วแต่ละคันไม่ใช่ว่ารุ่นเดียวกันทั้งหมด
ใช่มันก็จะแตกต่างรุ่นและสีก็ค้ากันอีกมันก็จะเลือกไม่ได้
มันจะคละกัน ใช่ แต่เลือกไม่ได้ว่าสีอะไร
ใช่แล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยทันหรอกเพราะว่าลูกค้าของเซลล์แต่ละโชว์รูมอ่ะเขาก็รอซื้อกันอยู่แล้ว
อ่า ใช่
เซลล์เผลอๆเนี่ยเซลล์ก็ซื้อกันเอง
เออ
เออซื้อเองอยู่แล้วก็เหมือนพี่อ่ะซื้อรถ
ใช่
aging ไป
อืม
แต่จริงๆก็รถโฉมเก่าก็ผมก็สนใจนะแต่ว่ามันยังไม่เจอที่ชอบเพราะว่าผมชอบสีบรอนซ์เงิน
อืม อ๋อ
รถ aging ของเรามันจะมีสีดำสีขาวส่วนใหญ่แต่ว่ารถ
ใช่ใช่
test อันเนี้ยมาแปลกมาเป็นสีบรอนซ์
สีบอลใช่ใช่ใช่มาสีขาวสีดำ
ปกติมันจะมาสีขาว ก็เนี่ยอันเนี้ยเนื้อคู่ผมเลย
อย่างเงี้ย เออ
<laughs> ก็เดี๋ยว ลองดูงั้นก็ วันนี้ก็ขำๆนะครับแค่นี้แหละเดี๋ยวยังไงพวกเราขอตัวเอ้ยพี่โจมาตรงสว่างไหมมาตรงสว่างดีกว่า เฮ้ยนี่มาดูคันนี้กันดีกว่าไหมไหนๆก็พี่แตมไอ้มันรุ่นอะไรนะ
XLT
XLT Auto อ่ะ
สีขาวเดิมเดิมแล้วสีพื้นเขาคือสีขาว
อ๋อ อืม
แล้วก็เอามาแต่งลายพรางกัน
ไม่ชอบอ่ะพี่แตม ไม่พี่อ่ะไม่ชอบอ่ะ
พี่เป็นคนไม่ชอบแต่งอยู่แล้วอย่างที่พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบแต่ง
อ๋อ
พี่ชอบอะไรที่มันเดิมๆแล้วมันดูแบบ
อ่ะเดี๋ยวพี่โจมาอืม
เฮ้ย คลาสสิก
อ๋ออันนี้คือมันแต่งเยอะไปว่างั้นเถอะ
แต่งเยอะแต่งเยอะแต่งเยอะไปแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไปบัฟลูกค้านะว่า
อ๋อ อ่า
เฮ้ยรถมันไม่สวยรถมันไม่ดีมันไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์คน
มันก็แล้วแต่คนชอบอืมใช่แต่ถามว่า
อ่า
ไออันนี้คือศูนย์เราก็แต่งให้ฟรี
แต่งให้เลยเอาไปแบบนี้ไง
แต่ว่า
อืม
ให้ผมเลือกผมก็ไม่เอาเหมือนกัน
ทำไมอ่ะ
ก็ผมก็ไม่ชอบแต่งอะดิ
แต่มันมีชุดแต่งของ
<laughs> ผมชอบเดิม
Hamer เลยนะครับ
อ่าแต่ได้ของแท้ได้ของอเมริกานะ
อ่า ครับ
ได้ของอเมริกาไม่ใช่ของไทย
ๆเอาตรงๆนะผมก็ยังชอบบันไดเดิมนะอันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะพี่คือผมไม่ได้ซีเรียสอ่ะผมเอาของเดิมก็ได้
อืม อืม อืม
หรือถ้าเกิดว่าเป็น roll bar ผมก็ชอบ roll bar Wildtrak มากกว่า roll bar ของ Hamer อีก
อืม
ชอบ roll bar Wildtrak มากกว่าของ Hamer อีกประมาณนั้น
อยู่ที่ความชอบ
อยู่ที่คนชอบอ่ะอืมใช่มัน
สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความชอบ
ใช่
ก็วันนี้ได้ดูรถของทุกคนไปแล้วนะครับ ที่เป็นเซลล์แล้วก็ได้บอกเหตุผลบอกอะไรเงี้ยว่าทำไมถึงได้ซื้อได้อะไรอย่างงี้รถ aging หรืออะไรเงี้ยว่าแล้วก็บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรทำไมถึง
ความชอบต่างกัน
ก็ ใช่แต่งั้นก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลเนาะสำหรับลูกค้าที่
ใช่ครับสไตล์ใครสไตล์มัน
แต่ว่าอันนี้คือรถทุกคันที่ให้ดูเป็นของเจ้าของ
ใช่
ของจริง
จริงๆ
ใช่เจ้าของจริง
เจ้าของจริง
สาบานเลยครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่
ๆคือรถที่เอามาใช้ทำงานกันทุกวันเนี่ยนะครับผม
แต่เรื่องของไฟแนนซ์ด้วยโดยส่วนตัวแล้วอ่ะ
อ่า
คันดำพี่จดเอ้ยพี่จองแล้วก็ทำเรื่อง
อ่า
ประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะ
อ๋อ
เออใช่ไหมพี่โจเพราะ
ได้รถเลย
ใช่ครับ
ว่าพี่โจขายให้ผม
อ่า
ครับผม
<laughs> พี่โจขายให้ผมเพราะฉะนั้น
อ่าอ่า
เราก็ดำเนินเรื่องเองด้วยแล้วก็พี่โจช่วย เคลียร์ได้
ช่วยดันช่วยดัน
ช่วยดันอยู่แล้ว
หาทางออกให้ลูกค้าครับ
อืม
ใช่
ใช่
ลูกค้าติดอะไรถ้าบอกเราตรงๆเนี่ยเราจะมีวิธีหรือหาทางแก้ตรงเนี้ยได้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าติดเด็กอะครับ
ดี
ติด
ติดเด็กทำไงครับ
ติดเด็กก็
เออเราจะถาม
โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรื่องจะบานปลายกว่านี้โอ
ไปแล้ว โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เคครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ ก่อนกลับบ้านครับมีลูกค้ามา test drive Wildtrak โอเคไปละ